สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องพี่นัท ชาแนลนะจ๊ะ ได้ยินเสียงวุกวิกวุกวิกนะคะ ออกมาจากในบ้านเนาะนะคะ ลุงจับมาแล้วค่ะนะคะ ลุงกลับมาแล้วนะคะ ลุงกลับมาแล้ว
พี่ออสของพี่ออสไม่ต้องใช้เครดิตพี่ออส
อืม
ทำนี้ไปเทิร์นได้เลย ไม่มีงวดแล้ว
อืม
ยังมีอยู่บ่
ลุงซื้ออะไรมาไม่รู้เนาะ ลุงไม่รู้ซื้ออะไรมานะครับ
อีกสองปีบ่ เราอีกสามปี
ลุงจิมอยู่นี่นะ
ก็ไปเปลี่ยนตัวนี้
ลุงจิม
เพราะว่าไม่ได้ใช้นานแล้วเนี่ยไม่ได้ทำงาน
เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง
นู่นถามลุงนู่น
เวลาฝนตกน้ำเข้านี่
เออ
น้ำมันไหลเข้าไปข้างในนู่น
มันเสื่อมสภาพเสื่อมสภาพ
นี่ก็เปลี่ยนให้
ลุงว่าไม่เห็นเรา
เปียกงอกๆภายนางแคบ
เนี่ยนี่เมื่อเช้าตัวนี้แหละ
อ่ะ
มือไปทำบุญวัดอันยวน
ลุงว่าไม่เห็นเรา เราจะไปไหนเนาะ
กินสิ อืม
กลับมาฝนตกนะนะครับไปนะ
ก็ลุงไปฉีดยามาไง
ไปไปไปสั่งเม่นนะเปียก
ตกกระเปียกเนาะ มันไหลเข้ามาในร่องเนี่ยมันก็อยู่ข้างในทีนี้ข้างในมันก็เป็นฝ้าไง
อืม อืม
เอาสรุปแล้วจะไปยังมื้อนี่
อืม
ก็นี่ไงเล่าให้ฟังหมดแล้ว
เอาข่อยบ่บ่ทัน
เอาเอฟซีเจ้าไปน้ำบ่แมนบอก
นุ อืม
เฮ้ยบ่เด้อบ่ได้ไปนำกันเด้อข่อยขี่รถคนละคัน
ก็
โอ
ไปขึ้น
้ย
ไปขึ้นเงินนะนั่น
ไปซื้อเงินมา
ลอตเตอรี่สี่ใบ
ลอตเตอรี่สี่ใบเจ้านะ
ธนาคารกรุงไทยขึ้นเงินลอตเตอรี่ด้วย ธนาคารกรุงไทย
เจ้าฮักก็ไปคืนนี่
นู่นใครมาแล้วอาจารย์มาแล้วมาทวงของ อาจารย์มาแล้ว อาจารย์มาแล้วนะคะ อาจารย์มาแล้วอาจารย์
นมในรถหนู
อาจารย์ต้องการอะไร
นมในรถ
ฮะ
ซื้อขนมมาไหม
ซื้อขนมมาไหม
มีแต่ฮอทดอกกับนม
เอานมมาหน่อยสารจะกิน
พ่อพอกา
ครับ
เอามาเร็ว
ในรถเลยไปกับพ่อไปเลย
ไปไปเอาเองไป
พ่อครับ
พ่อครับพ่อครับ
พ่อครับเปิดรถให้หน่อยครับ
พ่อครับ
ครับ
เปิดรถให้หน่อยครับ
ครับ
ครับมาเลยครับเข้าเลย
ครับ ครับ
นี่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฟังแม่นี่ฟังแม่นี่ตรงนี้
ฟังแม่ฟังแม่ พ่อครับพ่อครับ
เป็นไงอาการ
เปิดตรงแคปลูก
การเป็นไง
อืม ครับ
ง่วงเห็นไหมไปนอนเว้นเนี่ยมันเรียบร้อย
สายเปย์นะจะได้แบ่งหมู่นะ
อืม
แคปตรงแคป
อืม อืม
ยาจนมืด
กินนมทั้งวันนะไม่ยอมอิ่มเนาะอีตัวนี้ยังกินจ่อยเยอะ
ไปแล้ว
อืม
เกมที่แล้ว
อืม
จนล้างเกือบไว้ไหม
อืม
ว่าจะถอดเกือบ
พระเจ้าถอดให้ถอดเกือบเด้ครับขึ้นน้ำเพิ่น
เออ ไหนนมไง
ถอดเขาให้ถอดอะไร
อันไหนนมเหรอ
อะไรครับเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีอะไรครับมาหาของกินครับ
เขาให้ถอดเกือบก็สิถอดเด้
หาของกินครับ
ไปแล้วไปลงคลิปพี่น้อง
บ่แน่เลย
ลุงกับป้าก็กลับมาแล้วนะครับเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
ลุงซื้ออะไรมาบ้างนะ
ถ้าไปงั้นมันผ่านต่อต่อต่อเนื่องได้มันก็ง่าย
ไปซื้อขนม ขนมกินแล้ว
แต่ก็ ดูเวลา
ร้องไห้กู
อยู่ศูนย์โตโยต้าไม่มีครับรถตู้
แค่ไหน
ไปที่ไปเขาแนะนำไปที่โตโยต้าชัวร์นู่นสนามบิน
ออกได้แล้ว อืม
เขาบอกมีรถตู้อยู่แค่สองคันจอดอยู่นั่นไปดู
อืม
ก็เลยไปดู
มันมีเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะ
ถามว่ากลัวไหม
อืม เป็นไหม
ไม่กลัวเมียร้องไห้
โจ้ร้องไห้เหรอ อืม
ผมไม่ให้ขยื่น
อืม
ทำไมเขาไม่ให้ขยื่น
วัดดูยัง
อะไรลุง
วัดดูยัง
ว่าอะไร
อ่าจองไว้แล้วครับ
จองแล้วใกล้แล้วเนี่ยจองเรียบร้อย
ขอให้ผ่านนะ
ไป
ลุงเอารถตู้เลยเหรอ
กันรถตู้พ่อขนาดเอารถบัส
ดี ลุงต้องเอารถบัสนะนะ
วัน วันนี้ไปจองรถตู้พรุ่งนี้ไปจองสองประตูสามสิบหน้าต่าง
โอ้ รถบัสนะสองประตูสามสิบหน้าต่าง
วันนี้ไปจองรถพรุ่งนี้ไปจองรถเรียง
จองดู รถเรียง
เอารถไฟลอยฟ้านะเป็น
ทีนี้
บี ทีเอสเนาะ
ครับ มะรืนนี้ก็คงจะไปไปจองน่ะรถไฟฟ้า บี ที เอ็กซ์
อืม
พูดนะ
บี ที เอ็กซ์บี
บี ทีเอ็กซ์ไม่ใช่
เอ็กซ์นะฟังนะ
บีที เอสนะ
บี ที เอ็กซ์
บีอะไรนะ
บี ทีเอ็กซ์
บี บี ทีเอ็ก
ไม่ใช่บี ที เอส นะ
บี ที เอ็ก
ไปจองไว้นะจองจองจองไว้เลยเนาะ
เดี๋ยวไปจองไว้หมดจะบ่ได้จะคัน
อ่ะ พอ พอไปจองรถไฟฟ้าเสร็จเดี๋ยวก็ไปจองหนุนเรือบิน
อืม
เรือดำน้ำอีก
เรือบินส่วนตัวครับเรือบินส่วนตัว
ดำดินบ่
เย็นนี้รำบ่
เป็นเรือดำน้ำอันนี้เด้อ
อยากไปถึงที่หมาย
ไม่รู้เหมือนกันทำไม
พี่นัทรำรำกับแม่ออฟบ่
ไวๆก็เอาเรือบินขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้บอกน่าจะไม่ได้รำหรอก
อยากไปถึงช้าก็เอา
อืม
รถตู้ไป
อืม
อยากไปหลายๆคนก็
กี่โมง
สองประตูสามสิบหน้าต่างไป
ห้าโมงกว่าเนี่ยยังไม่ได้แต่งตัวเลย
โอ้ยทีมงานยูทูบเบอร์สบายแล้ววันนี้
ไปไหน ลุงจะไปไหนคะลุงจะไปไหนคะ
รำกี่คนล่ะพี่นัท
เอา
เก้า
ก็
เพิ่งมาเพิ่งมา
มาเออเพิ่งมานอนนา
เพิ่งมาอีกลูกชายอีก
นอนนามา
ต้องต้องถามก่อนว่าจะไปไปไหนอยากจะไปไหน
ฮะ
อยากจะไปถึงช้า ก็ไปรถตู้
อืม อืม
อ่ารถตู้มันทราบ
อ่าช้ากว่าครับแต่ถ้าอยากไปเยอะๆก็ช้าเหมือนกันก็ ไปเยอะๆไปหลายๆคนก็สองประตูสามสิบหน้าต่างเอาขึ้น คนขับคนขับมีสองคนครับเปลี่ยนกัน <laughs> สามสิบกิโลไอ้สามร้อยกิโลเมตรต้องเปลี่ยนครับกฎหมายบังคับ
อืม
รถใหญ่อะรถบัสครับรถบัส
อืม อืม
สองประตูสามสิบหน้าต่างไม่งงเนาะ
ไม่ลงมีเลขที่ด้วย
อืม
โอ้ย
เลขที่นั่งนะ
อืม ทีนี้เรือบินครับอยากไปถึงเร็วก็ซื้อเรือบินไปครับอย่าไปจองเรือบินครับ
สองประตูสามสิบหน้าต่าง
บริษัทไหนผลิตครับบอกมา
จะไปจองบอลลูน
ผมจะไปจอง
ไม่รู้บริษัทไหนผลิตอีก
ทีนี้ก็อยาก
ขี่บอลลูนเรา
ถ้า ไม่อยากเปลืองน้ำมันก็ รถไฟฟ้า บี ที เอ็กซ์
บี ที เอ็กซ์ นะ
บี ที เอ็กซ์ นะ
อ่าฟังดีๆ
เออ
อันนี้ก็ไม่เคยเห็นอีก
เอาจองให้หมด
ยังยังไม่มีใครผลิตครับแต่ผมจะไปจองครับ
โอ้โห
รู้รู้สึกว่าที่ที่
ได้เยอะหนึ่งนะ